สะพานคอมโพสิตครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งในสะพานที่ ข้ามเหวนะครับแล้วก็ ทำให้การก่อสร้างล่าช้ามานะครับ นี่ครับเป็นหนึ่งในสะพานข้ามเหวที่สูงนะครับ นะครับเขาก็จอดให้เป็นพิเศษนะครับนี่ก็ขบวนรถนำเที่ยวนะฮะ นี่ครับเป็นหนึ่งในสะพานที่ มีความสูงมากนะครับ ปกติรถจะค่อยๆผ่านไปนะครับอันนี้เป็นรถนำเที่ยวเขาก็จอดให้เป็นพิเศษนะครับ คือนอกจากอุโมงค์แล้วการก่อสร้างรถไฟสายเหนือเนี่ยล่าช้าก็เพราะว่านี่ครับด้วยสะพาน
ลงไปถ่ายรูป
ไม่ลงไปเซลฟี่แล้ว
น่าจะทำบัญชีจำเนาะ
ลงไปเซลฟี่ได้นะบัญชีจำ
นี่ครับรอบข้างยังเป็นป่านะครับ เมื่อก่อนจะมีทางเป็นแผ่นไม้ปูนะครับสามารถ เดินข้ามได้แต่ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าแผ่นไม้ก็คง หลุดไปหมดแล้วครับผุไปหมดแล้วครับเหลืออยู่จุดเดียวตรงนี้นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้สามารถเดินข้ามได้ ก็มีชาวบ้านมีอะไรสัญจรนะครับ นี้จะเหลืออยู่ไม่กี่จุดแล้วครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมี หินนะครับหินรองทางเนี่ยครับเขาก็กระเด็นไปติดค้างอยู่บนเหล็กนะฮะ ก็เกิดขึ้นตอนที่รถไฟวิ่งนะฮะ ครับรถก็เคลื่อนจาก เคลื่อนตัวจากขับสะพานคอมโพสิตนะครับ ซึ่งข้ามเหวนะครับเดี๋ยวก็ เรา เอาละครับใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพอพ้นอุโมงค์ขุนตาลนะครับก็ขบวนรถไฟนี้จะจอดที่ สถานีรถไฟขุนตาลนะครับ เดี๋ยวก็คงได้ถ่ายรูปกันนะฮะ นี่ครับสะพานสูงอีกอันนะครับเหวนี่ลึกมากครับที่น่าจะลึกที่สุดครับ โน่นนะครับอยู่ข้างล่าง